สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นพระรูปหล่อผงนะครับของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ เป็นพระที่สร้างในปีสามห้านะครับ เป็นรูปหล่อผงนะเป็นพระผง นี่ผมเอากล้องเดิมๆมาให้เพื่อนๆดูนะ กล้องนี้ก็ช่วยเราพิจารณาพระได้ส่วนหนึ่งนะครับประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ครับกล้องเนี่ยมันจะออกเหลืองๆนะครับแล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะมีร้านที่สร้างทำนะ นี่ครับผมก็ ใช้พิจารณาได้ส่วนหนึ่งนะครับบางทีกล้องแท้พระเก๊ก็มีนะครับแต่ก็ให้ดูไว้นะครับเพื่อจะได้เป็นองค์ความรู้ให้ครบชุดนะครับนี่ครับครบกระบวนท่านั่นเองนะครับ อ่าต่อมานะครับเนี่ยครับกล้องเดิมๆก็เป็นอย่างนี้นะครับจากวัดเห็นไหม ก็จะใส่อย่างนี้เลยนะรูปหล่อผงนะครับ รุ่นนี้นะครับ ที่ นิยมกันนะครับคือสองโค้ดนะครับคือไอตัวปั๊มด้านล่างนะครับหมึกเนี่ยมันจะมีที่เป็นหมึกเดียวนะครับก็คือที่เป็นยันอุตัวเดียวนะครับกับที่เป็นสองโค้ดก็คือลักษณะนี้นะครับ ก็คือสองโค้ดนะครับก็คือสอง สองตาปั๊มนั่นเองนะครับที่เขาบอกว่าสองโค้ดเนี่ยก็จะนิยมนิยมกว่าโค้ดเดียวนะ ก็แต่ก็หลวงพ่อก็เสกเหมือนกันนะครับผมก็ไม่อยากจะแย่งนะครับก็เล่นราคาก็พอๆกันนะครับเห็นไหม นี่ครับจะเป็นรูปหล่อผงนะ จะเป็นเนื้อผงแล้วก็เป็นรูปหล่อนะครับจะเป็นมวลสารนะกลิ่นของพระนี้จะออกลักษณะเหม็นนิดหน่อยนะ ไม่ค่อยหอมนะครับ จะออกลักษณะเหม็นๆก็ เรื่องกลิ่นนี้ก็อีกประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับสำหรับการเกแท้เนี่ยเพราะว่ากลิ่นพระนี่ก็สำคัญนะแต่จะออกลักษณะกลิ่นเหม็นๆนะครับจะมีกลิ่นนะ รูปหล่อผงรุ่นนี้ อ่ะ แล้วก็หลักการพิจารณาเพื่อนๆจะเห็นนะว่าจะมีจุด เนี่ยเม็ดเทาๆดำๆนะครับอยู่ตามองค์พระนะเนี่ยเป็นส่วนผสมเห็นไหมครับ ซึ่งก็สมควรที่จะมีนะครับเห็นไหม แล้วก็องค์พระนี้ค่อนข้างที่จะล่ำแล้วก็หล่อได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ ครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมาลองตีกล้องนะแต่ให้ดูทุกมุมก่อนนะ เพื่อนๆดูทุกมุมนะครับ อืม นี่ครับ อืมเป็นไงครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับนี่ครับ จมูกตาติดนะครับ นี่ครับ ความล้ำขององค์พระนี่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เห็นไหมว่าจะมีเม็ดเนี่ยเป็นเม็ดดำๆเหลืองๆปนนะครับเนี่ยดูพระนี่จะออกเหลืองๆนะครับส่วนที่จะมีส่วนผสมอยู่นะครับอย่าออกขาวเลยนะครับขาวล้วนชักอันตรายนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะว่ามีสองโค้ดจำโค้ดให้ดีๆก็ได้นะครับ จะเป็นลายเซ็นแล้วก็เป็นโค้ดตัวอุเห็นไหม อ่าประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมาตีกล้องกันครับ อ่ะสักครู่นะครับเดี๋ยวหยิบกล้องก่อน ก็หลวงพ่อยิดนี่ ท่านก็ เก่งมากเลยนะครับที่เป็นพระที่ผมเคารพนับถือนะครับอ่ะเราก็มาส่องเนื้อกันนะครับ เนื้อหานะครับนี่ครับ เห็นไหมเพื่อนๆจะมีมวลสารอยู่ด้านในเห็นไหมเป็นมวล มวลสารดำๆนะครับแล้ว เนื้อเนี่ยจะออกเหลืองๆนะครับเห็นไหม นะครับค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับเห็นไหม จะออกเหลืองๆนะครับเนี่ยจะออกเหมือนเขาเขาเรียกว่า เนื้อที่มันเหลืองๆแล้วก็มีมวลสารผสมเป็นน้ำๆนะครับเห็นไหม เนี่ยครับ จะมีความแห้งนะครับอย่าให้มันมันแฉะๆเปียกๆนะครับอย่ามันขาวโพลนนะครับมันต้องมีความเป็นเหลืองแล้วเหมือนกระเบื้องเนี่ย เนี่ยเพื่อนเห็นไหม ว่าจะมีมวลสารใช่ไหม ลักษณะนี้จะออกเป็นมวลสารเลยเห็นไหม นี่ครับมีคราบแป้งคราบอะไรนี่ก็เป็นเรื่องปกติของพระนะครับ ซึ่งสมควรที่ต้องมีนะ เห็นไหมครับ ความคมชัดของการพิมพ์พระเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดอย่างมากนะครับ ในเพื่อนๆเห็นไหมครับกล้องเนี่ยที่มันเป็นสีแดงนี้ก็มีนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของพระกล้องนะเห็นไหม เราสังเกตง่ายๆนะครับถ้าพระกล้องจริงเนี่ยจะต้องมีการปรากฏของขุยสีแดงเนี่ยอยู่บนตามเนื้อพระเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยขุยอย่างเงี้ย เนี่ยขุยอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วเนื้อดูเนื้อเนี่ยจะมีเม็ดงาดำๆเนี่ยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเม็ดอะไรแต่เป็นมวลสารสีดำๆนะครับอยู่ในเนื้อด้วยนะ นี่ครับแล้วความคมชัดของหน้าองค์พระเนี่ยจำพิมพ์ให้แม่นนะครับว่าหน้าหลวงพ่อหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ยิ้มเลยนะครับนี่ครับ หาองค์ที่มีติดมีหน้ามีตานี่หายากเห็นไหมเนี่ยติดองค์นี้ติดกระทั่งเส้นคอเลยเนี่ยเห็นไหม เส้นคอก็ติดนะครับเห็นไหม นี่ด้านข้างนะอ่าด้านข้างเนี่ยเห็นไหมเห็นมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ครับค่อนข้างที่คมชัดนะครับ สวยๆก็เริ่มหายากนะครับ แถมท่านเก่งด้วยนะครับก็ยิ่งหายาก เพราะลูกศิษย์ท่านเยอะนะครับหลวงพ่อยิด เห็นไหม ค่อนข้างที่คมชัดมากเลยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนื้อหาเนี่ยคมชัดนะครับ อืมชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยมีเม็ดสีดำๆขาวๆเนี่ยเห็นไหม นี่ครับคือเม็ดนี้ อยู่ตามเนื้อองค์พระนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของพระ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ยเนื้อจะออกร่วนๆซุยๆนะครับเห็นไหม นี่ครับแต่ก็ต้องมีความแห้งมันจะแห้งเป็นหินเลย ลักษณะจะออกเหมือนกระเบื้องหินอ่อน เนี่ยเพื่อนเห็นไหมจะเหมือนลักษณะกระเบื้องหินอ่อน เห็นไหมครับ เนี่ยนะเห็นไหม ผมอยากให้ดูพระทุกมุมนะครับเห็นไหม เพื่อนๆจะได้ความรู้ได้เต็มที่นะ เห็นไหมครับ ผมจะพยายามทำให้ดูทุกมุมให้ได้มากที่สุดนะ เห็นไหมครับเนี่ยมวลสารเนี่ยเห็นไหมมันจะออกสีกระเบื้องนะ เพื่อนเห็นไหม มันจะส่องยากนิดนึงนะ อ่ะเห็นไหม เนี่ยจะออกเป็นสีคล้ายๆกระเบื้องนะครับแล้วก็มีเม็ดงาดำๆภายในองค์พระ เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะเห็นไหมยันเนี่ยค่อนข้างเนี่ยตัวอักษรค่อนข้างที่จะเต่งตึงเลยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเรามาดูใต้ฐานกันบ้างนะ เห็นไหมครับว่าหมึกเนี่ยจะมีความแห้งนะครับเห็นไหม เนี่ยเป็นขุยๆเลยนะ มีความแห้งอย่างมากเลยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มันจะเห็นเลยนะว่าหมึกเนี่ยเป็นขุยๆเลยนะ เนี่ยต้องส่องให้หมึกเป็นลักษณะนี้เลยนะแล้วก็หมึกแห้งๆ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะนี้เลยนะหมึกอ่ะ เห็นไหม เนี่ยครับก็คือองค์ประกอบโดยรวมสำคัญนะหมึกนี่ก็สำคัญมากนะครับเป็นสีนี้นะแล้วออกลักษณะแห้ง เนี่ยของหลวงพ่อยิดเนี่ยเห็นไหม ด้านใต้ฐานนี้จะเห็นมวลสารชัดเจนเลยนะ ว่าจะต้องมีงาดำๆนะครับเห็นไหม ดูตามเนื้อแล้วหมึกเนี่ยค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับ อืม เห็นไหมครับหมึกเนี่ยเห็นไหม ลายหมึกนี่ชัดเจนเลยเพราะมีความแห้งกับติดกับเนื้อ เนี่ย แล้วที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ว่า ไอ้พวกงาดำๆเนี่ยมันยังมีอยู่นะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อยิด รูปเหมือนผงนะครับ ของท่านนะครับนี่ครับ ก็ดูไม่ได้ยากเลยนะครับเห็นไหม นี่ครับจำโค้ดให้ดีนะครับว่าเป็นโค้ดยังไงนะครับ เนี่ยโค้ดลักษณะโค้ดเนี่ยเห็นไหม ลักษณะตัวโค้ดเห็นไหม เนี่ยมีความเป็นหมึกนะครับเห็นไหม นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อยิดรุ่นนี้ ไม่ค่อยโฟกัสนะ อ่าประมาณนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับก็ดูให้พิมพ์คมชัดนะครับเห็นไหมเส้นคอติดเลยนะครับรุ่นเนี้ย ครับก็วันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe กดติดตามไว้นะครับผมก็จะนำคลิปดีๆพระแท้ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ